เจอทำอะไรอยู่ครับ หืม เจอกำลังเล่นทรายอยู่ ตอบสิลูก
ยังเล่นอะไรอยู่
เก่งมากไปไปเล่นทรายให้ดูหน่อยสิ ไปตักทรายช่วยปู่แล้ว ไม่ต้องขี่ไปไกลโลกขี่กลับขึ้นมาแล้ว อ้าวกลับขึ้นมา ไหน โอ้ยชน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 เลย
ตรงนี้
ครับ
ตรงนี้จำใจ
ลุงเอถ่ายวิดีโอเจออยู่ เจอทำอะไร เจอขี่จักรยานสามล้ออยู่ มาไปเล่นดินแล้วไปขนปูนแล้วไปขนปูนดูสิ เอาไปขนปูน
ยัง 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 จ้า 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 จะไม่ เรียนอะไร อะไร ก็เกิด